มาดูแนวทางการปราบปรามอาชญากรรมกันบ้างนะคะกองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลการระดมกวาดล้างปราบปรามอาชญากรรมในช่วง หก วันที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คดี กองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลการระดมกวาดล้างปราบปรามอาชญากรรมระหว่างวันที่ หกถึงสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยสามารถจับกุมได้ทั้งสิ้น เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คดีรวมผู้ต้องหา หนึ่งพันหกสิบเอ็ด คนเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดจำนวน เจ็ดสิบสี่ คดีคดียาเสพติดจำนวน แปดร้อยหกสิบเอ็ด คดีการกระทำความผิดเกี่ยวกับการทำลายทรัพยากรธรรมชาติจำนวน สี่สิบแปด คดีและการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาและสื่อลามกอนาจารจำนวน สอง คดีรวมมูลค่าสินค้าของกลางกว่า เก้า ล้านบาท โดยมี สอง คดีที่สำคัญคือในพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาล หก ได้จับกุมเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดที่สามารถขยายผลการจับกุมได้ รวมผู้ต้องหา สิบสาม คน และใช้ระยะเวลาการจับกุมเพียง สอง คืน ขณะที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางจับกุมผู้ต้องหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง ขยายผลสู่การจับกุมอาวุธยุทโธภัณฑ์หลายประการพลตำรวจตรีศรีวรารังสิพรามนกุลรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่าจะเร่งระดมกวาดล้างปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทอย่างต่อเนื่องต่อไป